ครับสวัสดีครับนักเรียนชั้นป .6 นะครับ วันนี้เราอยู่ในวิชาวิทยาการคำนวณนะครับ เรื่องผลกระทบของการใช้อินเทอร์เน็ตกับสังคมนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยนะครับ ผลกระทบของการใช้อินเทอร์เน็ตกับสังคม ปัจจุบันอินเทอร์เน็ตได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของสังคมไทยไปแล้ว โดยเป็นแหล่งสำคัญในการให้ข้อมูลข่าวสารและสารสนเทศต่างๆ ซึ่งข้อมูลข่าวสารและสารสนเทศนั้นก่อให้เกิดผลกระทบทั้งในด้านบวกที่มีประโยชน์และผลกระทบด้านลบที่สร้างความเสียหายต่อร่างกาย จิตใจ และการดำรงชีวิตของผู้ใช้ดังนี้ ผลกระทบในด้านบวก 1. เกิดความเสมอภาคในการรับรู้ข่าวสาร เพราะมีเครือข่ายโยงใยทั่วโลก 2. มีความรู้หลากหลายและกว้างขวางจากการสืบค้นข้อมูลต่างๆ 3. มีความทันสมัยทันต่อเหตุการณ์ปัจจุบัน จากความรู้ที่ได้จากการอ่านข่าวสารบทความในอินเทอร์เน็ตเป็นประจำ 4. มีการติดต่อสื่อสารกันได้อย่างรวดเร็วตลอด 24 ชั่วโมง 5. มีข้อมูลเพื่อใช้ในการวางแผนและการตัดสินใจ ด้านการเรียน การทำงาน และการดำรงชีวิต ส่วนผลกระทบในด้านลบนะครับ ข้อที่ 1 เมื่อได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการใช้ความรุนแรงในการตัดสินปัญหา การทำผิดกฎหมาย การติดสารเสพติดเป็นประจำ โดยไม่มีผู้แนะแนวการปฏิบัติตนที่เหมาะสมให้ อาจนำพฤติกรรมเหล่านี้ไปเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตได้นะครับ ซึ่งพฤติกรรมเหล่านี้ก็เป็นพฤติกรรมที่ไม่ควรเลียนแบบ ไม่ควรเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะครับ ข้อที่ 2 สายตาเสียเมื่อใช้งานอินเทอร์เน็ตเป็นเวลานาน เนื่องจากเมื่อเราใช้งานอินเทอร์เน็ตเนี่ยเราจะต้องมีการจ้องมองดูอยู่ตลอดเวลานะครับ เพราะฉะนั้น ให้เราพักสายตาโดยการมองไปที่กว้างๆนะครับ ที่ที่มันโล่งๆให้มันสบายตาหรือว่าหลับตาพักสายตาบ้างก็ดีนะครับ ข้อที่ 3 การเรียนตกต่ำ หากหมกมุ่นในการเล่นเกมและสนทนาผ่านเครือข่ายเป็นเวลานาน โดยไม่สนใจทำการบ้านและอ่านหนังสือเรียนนะครับ อย่างในรูปเลยครับ ก็เราควรจะแบ่งเวลานะครับในการเรียนและการเล่นให้เป็นเวลานะครับ เพื่อที่จะการเรียนเราเนี่ยก็จะไม่เสีย แล้วก็เราก็ยังได้เล่นเกมด้วยนะครับ ข้อที่ 4 การสนทนาผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตโดยไม่บอกผู้ปกครอง อาจถูกล่อลวงจากผู้ไม่ประสงค์ดีได้ง่ายนะครับ เนื่องจากพวกเรายังเป็นเด็กนะครับ อาจจะโดนมิจฉาชีพนะครับ หลอกลวงได้ง่ายกว่า ผู้ใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้น ในส่วนนี้ก็ขอให้นักเรียนทุกคนระวังเอาไว้ด้วยนะครับ 5. คอมพิวเตอร์อาจเสียหายได้เนื่องจากดาวน์โหลดไฟล์ข้อมูลที่มีไวรัสคอมพิวเตอร์มาไว้ในเครื่องคอมของเราเองนะครับ ก็คือเกมที่อยู่ในอินเทอร์เน็ตนะครับ นักเรียน อาจจะดาวน์โหลดลงมาไว้ในคอมนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าเขาได้ฝากไฟล์ไวรัสเอาไว้นะครับ ก็จะทำให้เครื่องคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยมันเสียหายได้ หรือว่าข้อมูลหาย หรือมีการใช้งานที่ลดน้อยลงเป็นอย่างมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะดาวน์โหลดอะไรก็แล้วแต่นะครับ ต้องคอยดู ว่ามันแฝงไวรัสเอาไว้หรือเปล่านะครับ ข้อที่ 6 มีอารมณ์ซึมเศร้าและขาดสัมพันธภาพที่ดีต่อคนรอบข้าง หากใช้อินเทอร์เน็ตเป็นเวลานานโดยไม่ทำกิจกรรมร่วมกับผู้อื่นนะครับ แน่นอนว่าหากเรานั่งเล่นโทรศัพท์นะครับ เราก็จะไม่สนใจผู้ที่อยู่รอบข้างนะครับ ก็ อยากให้พวกเรา วางโทรศัพท์แล้วก็ทำกิจกรรมกับคนในครอบครัวกับเพื่อนๆบ้างนะครับ จะได้มีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่นนะครับ เพราะฉะนั้น ผลกระทบทางด้านบวกและด้านลบจากการใช้งานอินเทอร์เน็ตดังกล่าวนะครับ เป็นข้อมูลซึ่งผู้ใช้ทุกคนควรนำมาพิจารณาให้ถี่ถ้วนก่อนใช้งานอินเทอร์เน็ตตามแนวทางที่จะก่อให้เกิดประโยชน์ทั้งต่อตนเองและผู้อื่นนะครับ ประโยชน์ของการสืบค้นข้อมูล 1. ด้านการปฏิบัติงาน เช่น ข้อมูลที่ได้จากโทรทัศน์ วิทยุ หนังสือพิมพ์ สามารถนำมาใช้ประโยชน์ในการปฏิบัติงานได้ และยังสามารถนำมาเป็นข้อมูลหรือความรู้เพิ่มเติมได้ด้วยนะครับ ข้อที่ 2 ด้านการติดต่อสื่อสาร เช่น ถ้าเรามีข้อมูล เราสามารถที่จะสนทนาพูดคุย หรือบอกเรื่องต่างๆให้กับผู้อื่นได้นะครับ ข้อที่ 3 ด้านการตัดสินใจ เป็นการใช้ 3 ด้านการตัดสินใจ เป็นการใช้ช่วยให้เราตัดสินใจต่างๆได้ดีขึ้น เช่น การเลือกวิธีการปฏิบัติงานที่เหมาะสม หรือ การเลือกวิธีการเรียนที่เหมาะสมกับสถานการณ์โควิดในตอนนี้นะครับ ปัญหาอุปสรรคในการสืบค้นข้อมูล ข้อที่ 1 ไม่สามารถระบุถึงความต้องการในการค้นหาที่แท้จริง ถ้าผู้ปฏิบัติงานไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจนก่อนการสืบค้นข้อมูลว่าต้องการสืบค้นอะไร ทำให้การสืบค้นเป็นไปแบบไม่มีทิศทางหรือไม่มีกรอบในการค้นหานะครับ 2. ไม่ทราบว่าจะค้นหาจากแหล่งใดและไม่สามารถเข้าถึงแหล่งข้อมูลได้ถูกต้องตามที่เราคิดเอาไว้นะครับ 3. สืบค้นข้อมูลจากแหล่งข้อมูลโดยตรง พวกเราอาจจะเจอปัญหาในเรื่องของระยะเวลาและวิธีการในการสืบค้นข้อมูลนะครับ เช่น พอเราสืบค้นไปแล้วนะครับ ไฟล์อาจจะโดนลบ ข้อมูลอาจจะโดนลบไป หรือมีการปรับปรุงข้อมูลนะครับ เราก็อาจจะไม่ได้ข้อมูลที่เราต้องการในช่วงเวลานั้นนะครับ ต่อไปนะครับเป็นตัวอย่างใบงานที่ 7 นะครับ เรื่องความน่าเชื่อถือของข้อมูลคำชี้แจงบอกว่าให้นักเรียนพิจารณาโฆษณาที่กำหนดให้ และประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูลตามรายการในตารางนี้นะครับ ยกตัวอย่างโฆษณานี้นะครับ ผลิตภัณฑ์เพิ่มความขาวยอดขายดีอันดับหนึ่ง เปลี่ยนกรรมพันธุ์จากดำเป็นขาวได้จริง ขาวเอาอยู่พิสูจน์ได้ใน 5 วันนะครับ จากราคา 2,999 บาท ลดเหลือเพียง 999 บาท โอ้โห เป็นยังไงครับ โฆษณาตัวนี้ ครูเองยังอยากใช้เลยนะครับ ส่วนรายการประเมินนะครับ ก็จะมีรายการทั้งหมด 10 รายการนะครับ ก็ให้พวกเราทำการประเมินว่ามีหรือไม่มีนะครับ โดยการติ๊กเครื่องหมายถูกนะครับ แล้วก็ลงมาที่ด้านล่างก็คือสรุปความน่าเชื่อถือ เราสรุปว่า โฆษณาด้านบนเนี่ยเชื่อถือได้หรือไม่น่าเชื่อถือนะครับ แล้วก็ให้นักเรียนบอกเหตุผลด้วยว่าเชื่อถือได้เพราะเหตุใด หรือไม่น่าเชื่อถือเพราะเหตุใดนะครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องผลกระทบของการใช้งานอินเทอร์เน็ตกับสังคมนะครับครูหวังว่าพวกเราจะนำความรู้ที่ได้ไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของเรานะครับ สำหรับคลิปนี้ครูขอทิ้งไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ